ที่มาที่ไปของชีวิตคนเราไม่เหมือนกัน บางคนก็มาจากสวรรค์ บางคนก็มาจากมนุษย์ บางคนก็มาจาก สัตว์เดรัจฉานมาจากนรก นั่นเมืองมนุษย์ก็เป็นเมืองที่คน เกิดมาใช้กรรม บางคนก็หมดกรรมมาแล้ว บางคนก็มาสร้างบารมี ฉะนั้นในโลกนี้ก็มีธรรมชาติที่น่าดูน่าชม มีแผ่นดินมีแม่น้ำ ฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามองเห็นเราสามารถจะกำหนด เป็นกรรมฐานหรือทำให้เป็นสวรรค์ได้ ใจเรามันมีนรกกับสวรรค์อยู่ด้วยกัน ถ้าตอนไหนเราใจดีใจผ่องใสนั่นใจที่ไปสวรรค์แหละ ตอนไหนที่เราหนักใจร้อนใจ ถึงแม้ว่าจะเป็นคนเหมือนเขา แต่ใจมันก็เหมือนกับตกนรก สิ่งที่ทำให้เราร้อนใจก็ได้แก่ความโลภ ความโกรธ ความเกลียด ความอิจฉาริษยา แต่ถ้าใครวางได้ อยู่ที่ไหนก็ตามจะมีจิตที่ผ่องใส มีจิตใจที่ผุดผ่อง คนที่มีจิตใจดีหน้าตาก็แจ่มใส ผิวพรรณก็ดี เพราะมันออกมาจากใจ ผู้ที่ ให้ทาน ชีวิตก็จะมีความร่มเย็นมีทรัพย์สมบัติ โดยที่ไม่ต้องมีความลำบากมาก ไม่ต้องทุกข์มากในการแสวงหา แต่บุคคลที่ไม่รักษาศีล ก็เกิดความเจ็บความป่วยความไม่สบาย เรียกว่าทรมานร่างกาย ซึ่งมันก็เกิดจากตัวเราทั้งนั้นเลย พุทธเจ้าท่านบอกว่ามันไม่พ้นกรรม ชีวิตเรามันเกิดมาเพราะกรรมทั้งนั้น กรรมคืออะไร กรรมก็คือการกระทำ มีทางกายทางวาจาทางใจ ใครให้ธรรมะ ใครทำบุญด้วยวาจาเกิดมาชาตินี้ก็จะมีความสุข ในการพูดจาซุ้มเสียงดี หรือใคร ทำกรรมมาด้วยกายกรรมมีการลักทรัพย์ เกิดมาชาตินี้ทำงานแทบตายได้เงินมา ก็ถูกงัดบ้านบ้างโจรกรรมบ้างถูกหลอกลวงบ้าง ใครที่ ฆ่าสัตว์เกิดมาชาตินี้ก็คอยเจ็บเจ็บป่วยป่วยต้องไปในที่ที่ตนเอง โดนเจ็บโดนป่วย ถูกทุกข์ทรมานเป็นแผลเป็น หรือคนที่ เป็นคนที่นั่งสมาธิเจริญภาวนา คนนั้นเมื่อเห็นคนเขาสวดมนต์ภาวนา เจริญสมาธิปัญญาก็มีความคุ้นๆว่าเราเองก็จะต้องไปปฏิบัติธรรม พุทธเจ้าท่านให้เรา บริจาคทานเพื่อขจัดความตระหนี่ที่อยู่ในจิตใจเพื่อจะได้เกิดความร่ำรวย บางคนก็คิดว่าให้ไปแล้วมันมีแต่หมดมีแต่เปลือง อันนี้แหละเป็นสาเหตุเป็นเครื่องป้องกันทำให้เรารวยไปไม่ได้ ทำให้เราไม่มีเงินไม่มีทอง เหตุนั้นต้องบริจาคทาน หรือ บริจาคทานเนี่ยบุญก็ยังน้อยกว่าการ รักษาศีลสวดมนต์เจริญภาวนา การสวดมนต์ก็เป็นการเจริญสมถะ ทำให้ใจเราไม่ไปคล้องแวะต่อสิ่งต่างๆเป็นการเจริญสมถะทำให้ใจเราสบายสบาย ยิ่งถ้าเราเจริญวิปัสสนาวิปัสสนาแปลว่าการมองเห็น การดูการรู้ในบทสวดมนต์ หรือรู้อาการที่เกิดขึ้น สิ่งที่เป็นกองอยู่กับเราเนี่ยเขาเรียกว่า สติปัฏฐาน คนเรารวบรวมแล้วก็มีแค่4กองเท่านั้นแหละ หนึ่งก็คือกาย เรียกว่ากายานุปัสสนา มีกายเป็นอารมณ์เราหน้าตาอย่างนี้ รูปพรรณผิวพรรณสันฐานอย่างนี้นี่ก็รูปกาย เกิดตามบุญตามกรรม เมื่อมีกายแล้วมันก็มีเวทนาเกิด เวทนาได้แก่ความรู้สึก หนาวร้อนหิวกระหายไม่สบาย กำหนดรู้เวทนาที่เกิดขึ้นกับเรามันเกิดขึ้นได้อย่างไร บางทีคนอื่นไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ร้อนไม่หนาว แต่เราเองดันทุกข์ทรมาน ก็อยู่ตรงไหนก็วางตรงนั้นแหละไม่ยินดีในความร้อนความหนาวความหิว กำหนดรู้อาการที่เกิดขึ้นแล้วก็วาง อย่างที่สามฐานจิตเรียกว่าจิตตานุปัสสนา จิตของเรานั้นมันดิ้นรนมันควักแกว่งมันคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ จิตแปลว่าการเสวยอารมณ์รู้อารมณ์ต่างๆเราก็นั่งไม่ต้องสนใจกายไม่ต้องสนใจเวทนา ให้กำหนดจิตดูจิตอย่างเดียวมันปรุงแต่งเรื่องอะไร ถ้าเราไปคิด วางไม่ได้ใจเราก็จะฟุ้งอยู่นั่นแหละ ฉะนั้นก็ปล่อยวางจิตดูความคิดกำหนดต้นจิตว่ามันคิดได้อย่างไร ก็วางสิ่งนั้นมีแค่ตัวรู้อย่างเดียว มันจะเข้าถึงความวางเฉยความว่างเปล่า ธรรมานุปัสสนาแปลว่าการมองเห็นธรรมะที่เกิดขึ้น ธรรมะก็คือสิ่งที่เป็นธรรมชาติรู้อาการที่เกิด ไม่แต่เพียงแค่เกิดและดับเท่านั้นเอง ไม่ว่าอะไรในโลกนี้ก็ตามก็เพียงแค่เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ไม่ต้องไปสนใจอะไร ฉะนั้นเรามีเงินมีทองมีลาภมียศมาก หรือยากจนคนรวยคนแค้นอย่างไร ก็สามารถจะปฏิบัติธรรมได้ก็อยู่ที่ไหนก็ปล่อยวางสิ่งนั้น ทำอะไรอยู่ก็กำหนดรู้เรื่องนั้นแล้วก็วางเรื่องที่เรารับรู้นั่นแหละ ใจเราก็จะสบายได้มองเห็นธรรมตามที่พระพุทธเจ้าท่านได้มองเห็น พระเจ้าท่านบอกว่า ไม่ว่าจะเป็นรู้เห็นได้ยินได้ฟัง ก็กำหนดรู้เฉยๆแต่เราไม่ปรุงแต่งไปตามสิ่งที่เกิดขึ้น บุคคลส่วนมากจะหวั่นไหว ก็หวั่นไหวเกิดจากสิ่งที่เรามองเห็นสิ่งที่เรารู้สิ่งที่เราได้ยิน ก็ทำให้ใจเรามีความหวั่นไหวสุขบ้างทุกข์บ้าง โดนกระทบกระทั่งจากอารมณ์ต่างๆเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วใจเราก็ดิ้นรนควักแขว่งหาความสุขอะไรไม่ได้เลย ผู้ที่เห็นธรรมไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนไม่ว่าจะเห็นอะไรก็ตาม ก็จะมองเห็นเป็นธรรมะไปหมดเหมือนกับต้นไม้ ต้นไม้ที่โตขึ้นมีใบร่วงหล่นมีออกดอกออกผล มันก็เหมือนกับมนุษย์ที่เกิดมามีลูกมีหลานคนแก่ก็ตายร่วงหล่นร่วงโรยกันไป ตามกาลเวลาคนใหม่ก็เกิดขึ้น แม้แต่สัตว์เดรัจฉานพวกปลาก็เหมือนกันเขาก็รักษาเผ่าพันธุ์ของเขาไว้ ตัวที่เกิดก่อนก็เป็นอันตรายบ้างตายไปตัวใหม่ก็เกิดขึ้น ดอกไม้ ก็ มีความร่วงโรยเหี่ยวแห้งไปตามกาลเวลา ก็มีอายุต่างๆกัน ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นการปลูกข้าวปลูกผักละอย่างไรก็ตาม ก็เพียงแค่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป บุคคลผู้ฉลาดก็จะไม่ไปยึดกับสิ่งต่างๆไม่ยึดอยู่กับอารมณ์ที่เกิด ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์โลภก็รู้อารมณ์โลภโกรธก็รู้ว่าโกรธ หลงก็รู้ว่าหลงถ้าเราปล่อยใจ ปล่อยความรู้สึกไปตามกระแสโลกที่เกิด จิตใจเราจะหาความสุขไม่ได้เลย ก็กวัดแกว่งทั้งที่เรากับอยู่กับธรรมะแต่เรามองไม่เห็นธรรมะ พระเจ้าท่านเปรียบจะเหมือนทัพพีไม่รู้รสแกง อยู่กับธรรมะไม่รู้กับธรรมะ อันที่จริงตัวเราเราก็คือธรรมะ มีอะไรบ้างที่ไม่มีธรรมะ ฟันเราต้องหักหนังเราต้องเหี่ยว ผิวเราก็ต้องเหี่ยวแห้งไป ผมก็งอก นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ตั้งใจทำความดีถวายทานนิมนต์พระพุทธเจ้ามาฉัน ดูแลลูกดูแลบริวารอย่างดี ตัวเองก็รักษาศีลก็ไปสวรรค์ญาติโยมเหมือนกัน ไม่ว่าเราจะ อยู่อายุคราวไหนก็ตามอย่าไปคิดว่าเราอายุมากแล้วค่อยตายอายุมากแล้วค่อยทำบุญค่อยให้ทาน อันนั้นคิดผิดแล้ว บางทีเด็กลูกเด็กเล็กแดงก็ตาม อย่าไปคิดว่าโอ้ให้เราอายุมากค่อยทำบุญค่อยให้ทาน ก็เป็นเรื่องที่คิดผิดฉะนั้นเราต้องทำทุกวัยเลย เพราะว่าชีวิตเรานั้นต้องมันเนื่องด้วยบุญอยู่ด้วยบุญด้วยกรรม บุญกรรมนี่แหละรักษาชีวิตเราให้มีความสุขบ้างให้มีความทุกข์บ้าง เหมือนกับนางวิสาขาเคยถามพระพุทธเจ้านางมัลลิกาก็ถาม ว่าทำไมคนเราจึงมีความสุขมีความทุกข์ไม่เหมือนกันปนเปกันไป พระองค์ก็ได้ทรงตรัสว่าก็เพราะมนุษย์เราเนี่ย เกิดมาในชาติก่อนภพก่อน ทำความดีบ้างทำกรรมชั่วบ้างเบียดเบียนคนอื่นบ้างเบียดเบียนตัวเองบ้าง พอเกิดมาชาตินี้ก็มีเหตุให้ต้องทุกข์มีสุขบ้างทุกข์บ้างปนเปกันไป ก็เพราะการกระทำในอดีตนั่นเองเป็นเหตุถึงปัจจุบัน มันเหมือนกับมีวันนี้มันก็มีเมื่อวาน มีวันนี้ก็มีพรุ่งนี้ เหมือนกับชาติภพเราเหมือนกัน มีชาตินี้ก็ต้องมีอดีตชาติมีอดีตชาตินี้ก็ต้องมีชาติหน้า ฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้เราก็ควรที่จะต้องสร้างกรรมดีสั่งสมกรรมดีเพื่อชีวิตเราจะได้เจอแต่ความสุขแต่ความเจริญ ใครที่เกิดมาตกระกำลำบากไม่ได้ในสิ่งที่ปรารถนาก็ถือว่าชาติก่อน เราไม่ได้รู้หรือไม่มีใครบอกเรา เราจึงไม่ได้ทำ เราจึงไม่ได้เหมือนคนอื่นเขา ฉะนั้นบุคคลผู้ไม่ประมาท บุคคลผู้ปฏิบัติธรรม ก็ต้องรู้จักให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาสวดมนต์สวดพร ชีวิตเราก็จะได้ดีขึ้นนะโยม